เมื่อเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง ต้องเจอกับโรคระบาดปริศนาที่ทำให้ผู้คนในเมืองต่างเริ่มติดเชื้อมีอาการคลั่งกลายร่างเป็นซอมบี้และเท่านี้ไม่พอซอมบี้สายพันธุ์นี้มันยังคงหลงเหลือความเป็นมนุษย์อยู่ครึ่งหนึ่งจึงทำให้พวกมันคิดพร้อมกับวางแผนในการออกไล่ล่าคน เตรียมลุ้นระทึกไปพร้อมกับช่อง UNEED กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Crazy เมืองคลั่งมนุษย์ผิดคนเรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหนไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นจากเชื้อไวรัสที่เป็นอาวุธทางชีวภาพของทางรัฐบาลซึ่งมันก็เกิดรั่วไหลลงสู่แม่น้ำในหมู่บ้านเล็กๆในเพนซิลเวเนียภาพก็ตัดมาที่สองวันก่อนหน้าก่อนที่จะเกิดเรื่องซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้มันก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่สงบสุขและทุกคนต่างก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายซึ่งเช้าวันนี้เองทางด้านนายอำเภอเดวิดดัตเทน ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้เขาก็ขับรถชิวๆเข้าไปทำงานที่ด้านในเมืองเพื่อไปดูแลความเรียบร้อยในงานแข่งขันเบสบอลประจำปีของหมู่บ้านซึ่งในขณะที่พระเอกกับรัสเซลผู้ช่วยนายอำเภอที่เป็นมือขวาคนสนิทของทางด้านพระเอกในขณะที่พวกเขาทั้งคู่กำลังยืนดูเกมแข่งขันกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้น จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินถือปืนเข้ามาที่ด้านในสนามพอเห็นแบบนี้พระเอกจึงรีบวิ่งเข้าไปเพื่อพูดคุยและขอให้ลอรี่นั้นให้เขาวางปืนลงแต่ทว่าทางด้านลอรี่เขาก็มีท่าทีที่ดูนิ่งเฉย และก็ไม่สนใจคำพูดของพระเอกแต่อย่างใดและเท่านั้นยังไม่พอเขาก็ยังหยิบปืนลูกซองเล็งมาที่พระเอกจึงทำให้พระเอกนั้นก็ไม่มีทางเลือกเลยต้องหยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับทำการยิงปิดจ็อบลอรี่จนตายต่อหน้าต่อตาของทุกคน ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น จึงทำให้ชุมชนเล็กๆแห่งนี้ที่มีประชากรเพียง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คน มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปซึ่งหลังจากการตายของลอรี่จึงทำให้ภรรยาและลูกชายของเขาต่างก็ไม่พอใจที่ทางด้านพระเอกตัดสินใจปิดจ็อบหัวหน้าครอบครัวของพวกเขาซึ่งหลังจากที่ผลตรวจแอลกอฮอล์หลังจากการผลชันสูตรศพของลอรี่เขาก็ไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดแต่อย่างใด จึงทำให้ตอนนี้พระเอกก็เริ่มสงสัย ว่าสาเหตุที่ทำให้ลอรี่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนนั้นมันคืออะไรกันแน่ ตัดภาพมาที่จูดี้ภรรยาของพระเอกซึ่งเธอก็เป็นหมอประจำอยู่ในเมืองแห่งนี้ซึ่งเช้าวันนี้เองเพื่อนบ้านของเธอคนหนึ่งก็พาสามีของเธอมาให้จูดี้ตรวจเพราะบิลเขาก็มีอาการตอบสนองช้าแต่เขาก็ยังรับรู้ทุกอย่างเหมือนปกติแต่ในคืนนี้เองอาการของบิลมันก็เริ่มหนักมากไปยิ่งกว่าเก่าเขาลุกขึ้นมากลางดึก พร้อมกับถือมีดไล่ทำร้ายครอบครัวของเขาจนทำให้เมียและลูกต่างไม่มีทางเลือกจึงต้องตัดสินใจรีบวิ่งเข้าไปหลบที่ด้านในตู้แต่ทว่าพวกเขากลับถูกบิลใช้น้ำมันราดพร้อมกับจุดไฟเผาจนพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ตายทั้งเป็นและหลังจากที่ทางด้านพระเอกได้รับเรื่องแจ้งเหตุไฟไหม้ที่บ้านของบิลเขากับทางด้านผู้ช่วยจึงรีบมาที่เกิดเหตุแต่มันก็ไม่ทันซะแล้วเพราะบ้านทั้งหลังตอนนี้มันก็ไหม้กลายเป็นจุนแถมบิลนั้นเขาก็ยังผิวปากลอยหน้าลอยตาแบบหน้าตาเฉย โดยไม่รู้สึกผิดแต่อย่างใด และหลังที่พระเอกจับบิลมาขังคุกเพื่อรอส่งตัวให้กับเจ้าที่ตำรวจ ซึ่งตอนนี้บิลก็มีท่าทีที่นิ่งเฉยแถมตัวของเขานั้นก็ยังยืนอยู่ในคุกโดยไม่ขยับไหวไปเวลานานถึงสองชั่วโมงพอเห็นแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้พระเอกกับรัสเซลต่างยิ่งสงสัยหนักไปมากยิ่งกว่าเก่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้คนในเมืองของเขาซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองพระเอกก็ได้รับแจ้งเหตุจากพรานล่าสัตว์ว่าพวกเขานั้นก็เจอศพของนักบินตกลงไปตายในบริเวณบึงหนองน้ำที่เป็นเส้นทางสายหลักของเมืองนี้และหลังที่พระเอกกับรัสเซล ลงพื้นที่สำรวจดูเขาก็พบว่ามันก็มีเครื่องบินขนาดใหญ่จมอยู่ใต้เรือที่พวกเขานั่งอยู่ แต่ทว่าเรื่องนี้มันก็ดูแปลกๆยังไงชอบกลทั้งๆที่มีเครื่องบินหายไปแต่ทว่ากลับไม่มีใครแจ้งเหตุนี้เลย ซึ่งหลังที่พระเอกเข้ามาดูแผนผังเมืองและดูการไหลของน้ำสะอาดที่ไหลเข้ามาในชุมชน และพอเขารู้ว่าบ้านหลังแรกที่น้ำสะอาดไหลเข้ามามันก็เป็นบ้านของลอรี่ซึ่งพอเขารู้ข้อมูลนี้พระเอกเขาก็รีบขับรถไปหานายกเทศมนตรีเพื่อขอร้องให้เขานั้นทำการสั่งปิดน้ำที่มันอาจจะเป็นต้นตอของเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ทว่าทางด้านนายกเขากลับไม่สนใจพร้อมพูดตอบพระเอกกลับไป ว่าถ้าหากขืนปิดน้ำเศรษฐกิจในเมืองนี้มันก็จะเจ๊งกันพอดีแหมท่านห่วงแต่เศรษฐกิจแต่กลับไม่สนใจประชาชนตาดำๆเลยว่าพวกเขานั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งหลังจากที่พระเอกกับรัสเซลกลับมาที่ว่าการอำเภอตอนนี้เขากลับพบว่าบิลที่ตอนแรกต่างก็ดูนิ่งเฉยกลับกันตอนนี้เขากลับมีอาการคลุ้มคลั่งเหมือนกับผีดิบที่หิวกระหายและเท่านั้นยังไม่พอระบบสื่อสารในเมืองตอนนี้กลับพังและล่มหมดทุกระบบทั้งอินเทอร์เน็ตสัญญาณมือถือเหมือนกับว่ามีใครที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แถมตอนนี้ผู้คนที่อยู่ด้านในเมืองพวกเขาต่างค่อยๆทยอยหายไปแบบไร้ร่องรอย ทางด้านพระเอกจึงรีบกลับมาตรวจดูที่ห้องชันสูตรศพซึ่งทันทีที่เข้ามาด้านในเขาก็พบร่างของบาทหลวงที่ถูกเย็บตาและก็เย็บปากติดเอาไว้ ในขณะที่พระเอกกำลังพยายามช่วยบาทหลวงอยู่นั้นเขากลับถูกจิมเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพใช้เหล็กฟาดจนตัวของพระเอกนั้นล้มลงนอนกับพื้นและเท่านั้นยังไม่พอจิมเขาก็ยังพยายามใช้ลูกหนูไฟฟ้าเพื่อหวังจะปิดจ็อบพระเอกแต่ท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็สามารถจัดการกับจิมก่อนที่ตัวของเขานั้นจะกลายเป็นเหยื่อซะเองซึ่งกลางดึกของคืนวันนี้ จู่ๆมันก็มีพวกทหารที่ติดอาวุธครบมือบุกเข้ามาพร้อมกับจับตัวของพระเอกกับจูดี้พาตัวพวกเขาทั้งคู่นั้นไปที่เขตกักกันเชื้อที่เป็นค่ายสนามที่ตั้งอยู่ที่ใจกลางเมือง ซึ่งหลังที่พวกเขาเดินลงมาจากรถตอนนี้ทุกคนในเมืองต่างก็ต้องผ่านจุดตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกายและถ้าหากใครมีอุณหภูมิสูงผิดปกติพวกทหารก็จะจับพวกเขาแยกไปขังอีกโซนหนึ่ง ซึ่งทันทีที่พระเอกกับจูดี้เดินมาถึงจุดตรวจและพอตรวจพบว่าร่างกายของจูดี้นั้นเธอก็มีอุณหภูมิสูงผิดปกติจึงทำให้เธอถูกลากตัวไปต่อหน้าต่อตาของพระเอก ส่วนทางด้านพระเอกนั้นเขาก็ถูกทหารพวกนี้ใช้ด้ามปืนกระแทกเข้าไปที่ด้านหลังจนเขาสลบไปซึ่งหลังที่จูดี้ถูกจับผูกติดรัดกับเตียงตอนนี้พวกเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดควบคุมเชื้อไวรัสต่างก็ช่วยกันเข็นพาเธอเข้ามาที่ด้านในมารวมตัวกับผู้ติดเชื้อรายอื่นๆซึ่งหลังที่พระเอกได้สติแล้วเขาก็พบว่าตอนนี้เขาคนอื่นๆที่ไม่ติดเชื้อต่างก็ถูกส่งตัวมาที่จุดปลอดเชื้อและพวกทหารก็แจกสายรัดข้อมือที่เป็นบัตรผ่านทางเพื่อขึ้นไปยังรถบัสขนย้ายไปยังที่ปลอดภัย ตัดภาพกลับไปที่ฝั่งจูดี้แท้จริงแล้วเธอก็ตั้งท้องและมีอาการไข้ขึ้นมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่ทว่าพวกทหารพวกนี้ พวกเขาก็ไม่ได้สนใจที่เธอพูดแต่อย่างใดแถมตอนนี้ผู้คนจำนวนมากที่ถูกแยกว่าติดเชื้อพวกเขาต่างก็ช่วยการพังลูกกรงพร้อมกับยื้อแย่งปืนจากเจ้าหน้าที่จึงทำให้พวกทหารต่างต้องรีบหนีตายพร้อมกับรีบถอยทัพออกจากค่ายสนามแห่งนี้ทันที ซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านพระเอกเขาก็ไม่คิดที่หนีเอาตัวรอดโดยที่มีภรรยาเขาไปด้วยเขาตัดสินใจรีบกลับไปที่ทำงานเพื่อไปหาอาวุธที่เก็บซ่อนเอาไว้ที่ใต้โต๊ะและทันใดนั้นเขาก็ได้เจอกับรัสเซลที่ตัวเขาเองก็แอบหนีออกมาจากเขตกักกันเชื้อเช่นกัน และหลังจากนั้นพวกทั้งคู่จึงตัดสินใจรีบมุ่งหน้ากลับไปที่เขตกักกันเชื้อและภาพก็ตัดไปที่จูดี้ในขณะที่เธอพยายามจะแก้มัดเชือกเธอก็หันไปเห็นเบคก้าผู้ช่วยของเธอที่ศูนย์สาธารณสุขที่เธอทำงานอยู่แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆมันก็มีชายคนหนึ่งที่ติดเชื้อและกลายร่างเป็นซอมบี้ซึ่งตัวเขานั้นก็ค่อยๆถือพร้อมกับลากคลากเข้ามาที่ด้านใน และคอยจัดการผู้ที่ติดเชื้อที่นอนอยู่บนเตียงจนตายทีละคนทีละคน และในขณะที่จูดี้กำลังจะถูกมันแทงปิดจ็อบทางด้านพระเอกเขาก็สามารถเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเวลาและหลังที่ช่วยจูดี้กับเบคก้าออกมาจากศูนย์กักกันเชื้อได้แล้ว จึงทำให้ตอนนี้พวกเขาต่างก็ต้องการรถเพื่อใช้ขับหนีออกไปจากเมืองแห่งนี้แต่ทว่ารถทุกคันที่จอดอยู่ที่ด้านในเมืองต่างถูกล็อกล้อจึงทำให้พระเอกนั้นต้องตัดสินใจ เดินเท้ามุ่งหน้ากลับไปที่บ้านเพื่อกลับไปเอารถที่เขานั้นจอดซ่อมอยู่ ซึ่งระหว่างทางทางด้านเบกกี้เธอขอแวะไปที่บ้านของสกอตตี้แฟนหนุ่มของเธอซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองพวกทหารต่างก็บุกเข้ามาจับพ่อและแม่ของสกอตตี้และเท่านั้นยังไม่พอพวกทหารพวกนี้พวกมันก็ยังปิดจ็อบพร้อมกับใช้ไฟเผาร่างคนพวกนี้จนไหม้กลายเป็นตอตะโกซึ่งถึงแม้พระเอกกับทุกคนจะเห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดแต่พวกเขานั้นก็ทำเพียงได้แค่ยืนดูโดยไม่สามารถช่วยอะไรสกอตตี้และครอบครัวของเขาได้เลย และหลังที่ทุกคนออกเดินเท้ามาจนถึงบ้านของพระเอกในขณะที่ลัสเซลกำลังเข้าไปเตรียมรถกับพระเอกทางด้านจูดี้เธอก็รีบขึ้นมาที่ด้านบนบ้านแต่ทันใดนั้น ทางด้านภรรยาและก็ลูกของลอรี่ที่ตอนนี้พวกทั้งคู่ต่างก็ติดเชื้อและกลายร่างเป็นซอมบี้ต่างก็มาจับตัวจูดี้พร้อมกับมัดตัวเธอผูกติดกับเก้าอี้ไว้ และพอพระเอกขึ้นมาที่ด้านบนเขาก็ถูกลูกชายซอมบี้ของลอรี่ใช้เชือกรัดเข้าที่คอเพื่อหวังจะจัดการล้างแค้นให้กับพ่อ และเท่านั้นยังไม่พอ เขาก็ยังถูกวิกกี้เมียซอมบี้ของลอรี่ใช้มีดแทงไปที่มือของพระเอกแต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วผู้ช่วยอย่างรัสเซลเขาก็ใช้ปืนเล็งยิงอยู่ที่ด้านล่างและสามารถช่วยชีวิตของพระเอกเอาไว้ได้ทันเวลาและพอทางด้านรัสเซลขึ้นมาที่ด้านบนตอนนี้เขาก็เริ่มมีอาการฉุนเฉียวพร้อมกับกระหน่ำยิงศพสองแม่ลูกคู่นี้จนมั่นใจแล้วว่าพวกมันจะไม่สามารถฟื้นตื่นขึ้นมาได้อีก และหลังที่ทุกคนนั่งรถออกมาได้สักพัก เรื่องมันก็ยังไม่ได้จบแค่นั้นเมื่อพวกเขาดันไปป้าหน้ากับฮอของพวกทหารที่บินสำรวจอยู่เหนือบนท้องฟ้าพอเห็นแบบนี้ทางด้านพระเอกเขาจึงไม่มีทางเลือกเลยตัดสินใจรีบขับรถเข้าไปหลบที่ด้านในร้านล้างรถอัตโนมัติแต่ทว่าด้วยความซวยซ้ำซวยเล่าในขณะที่รถกำลังเข้าไปที่ด้านในอุโมงค์ล้างรถอัตโนมัติอยู่นั้น พวกเขาก็กลับเจอพวกซอมบี้กลุ่มหนึ่งที่จ้องจะจัดการฆ่าปิดจ็อบพวกเขาอยู่จึงทำให้ในที่สุดทางด้านเบกก้าเธอก็ถูกซอมบี้กลุ่มนี้ใช้เชือกรัดคอจนตายต่อหน้าต่อตาของทุกคนและหลังที่พวกเขาสามารถกำจัดซอมบี้คาแคร์พวกนี้ได้แล้ว พวกเขาก็ยังไม่วายถูกฮอพวกทหารใช้ missile ยิงถล่มรถของพวกเขาจนแหลกกระจุยหายวับไปต่อหน้าต่อตาจึงทำให้ตอนนี้พวกเขานั้นก็ไม่มีทางเลือกเลยต้องออกเดินเท้ากันต่อเพื่อพยายามมุ่งหน้าออกจากเมืองนี้เร็วที่สุดและในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านรัสเซลเขาก็หันไปเห็นรถของทางรัฐบาลกำลังขับรถมุ่งหน้ามาที่พวกเขา แต่ทางด้านรัสเซลเขากลับโยนหนามแทงล้อโยนใส่รถที่ขับผ่านมาจนทำให้รถคันนี้เกิดพลิกคว่ำตีลังกาไปหลายสิบตลบซึ่งหลังจากนั้นทางด้านพระเอกเขาก็รีบมาเค้นถามความจริงกับทางด้านเจ้าหน้าที่ของรัฐว่าทำไมคนของรัฐบาลถึงได้ทำการฆ่าล้างบางคนในชุมชนของพวกเขา ซึ่งชายคนนี้เขาก็เลยพูดตอบกลับพระเอกไป ว่าเครื่องบินลำที่ตกในบึงของคุณนั้นมันก็ขนต้นแบบอาวุธไวรัสชีวภาพที่ทางรัฐบาลอเมริกาแอบสร้างขึ้นมาแบบลับๆแต่ทว่ามันดันมาตกผิดที่ไปหน่อยจึงทำให้ผู้คนที่กินน้ำที่บึงนี้เข้าไปต่างก็ติดเชื้อและกลายร่างเป็นซอมบี้แต่พวกเขาก็ยังคงมีสภาพเป็นมนุษย์อยู่ครึ่งหนึ่งพวกมันถึงได้ฉลาดและก็มีความรู้สึกนึกคิดหลงเหลืออยู่บ้าง และเท่านั้นยังไม่พอชายคนนี้เขาก็ยังพูดบอกกับพระเอกอีกว่าเชื้อไวรัสตัวนี้มันสามารถแพร่กระจายภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นและถ้าหากพวกคุณยังไม่ติดเชื้อหรือยังไม่ตายก็แสดงว่าพวกคุณนั้นมีสิทธิ์รอดแต่พอเขาพูดจบทางด้านรัสเซลเขาก็หยิบปืนขึ้นมาและจัดการยิงปิดจ็อบชายคนนี้ทันที ซึ่งพอพระเอกเห็นท่าทีที่ฉุนเฉียวของรัสเซลพระเอกจึงตัดสินใจหยิบแย่งปืนมาถือเอาไว้เองจึงทำให้รัสเซลนั้นเขาเกิดไม่พอใจหยิบปืนอีกกระบอกขึ้นมาพร้อมกับขู่พระเอกจึงทำให้ตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ต่างก็ทะเลาะกัน พระเอกจึงไม่มีทางเลือกเลยตัดสินใจชกหน้าใส่คู่หูของเขาไปหนึ่งหมัดเพื่อพยายามเรียกสติของรัสเซลให้กลับคืนมาและหลังที่พวกเขาเดินมาเจอกับด่านตรวจของผู้ทหาร ซึ่งตอนนี้รัสเซลเขาก็รู้ดีว่าตัวของเขานั้นก็ติดเชื้อไปเรียบร้อยแล้วเขาตัดสินใจคิดที่จะเป็นฮีโร่พร้อมพูดตอบกับพระเอกไป ว่าเขาจะเดินเป็นตัวล่อเดินเข้าไปที่ด่านตรวจและให้พระเอกกับจูดี้นั้นใช้จังหวะนี้เดินอ้อมไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วทางด้านรัสเซลเขาก็ถูกพวกทหารยิงปิดจ็อบจนตัวของเขานั้นก็ตายในที่สุดและหลังที่พระเอกกับจูดี้หนีข้ามจากด่านตรวจออกมาได้แล้ว เขาก็ออกเดินเท้าต่อจนมาถึงจุดพักรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง และพอพวกเขาเห็นซากศพที่ถูกไฟเผาจำนวนมากถูกจับยัดใส่เอาไว้ท้ายรถบรรทุก พวกเขาต่างก็ต้องช็อกและรู้สึกหมดหวังเพราะตอนนี้พวกเขาต่างก็ไม่รู้เลยว่าพวกเขานั้นจะสามารถหนีออกไปจากเมืองนี้ได้ยังไงกัน ซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านพระเอกเขาก็ได้ยินวอวิทยุสื่อสารของผู้ทหารที่พวกเขานั้นทำตกหล่นอยู่ที่ด้านในและพอเขารู้ข้อมูลมาว่าอีกสิบนาทีข้างหน้านี้ทางรัฐบาลจะส่งเครื่องบินมาทำการทิ้งระเบิดทำการล้างเมืองนี้ให้สิ้นซากและด้วยความซวยไม่รู้จบ จึงทำให้ตอนนี้พวกเขาทั้งคู่นั้นกลับเจอกับพวกซอมบี้นักฆ่าอีกสองตัวที่พวกมันต่างก็จ้องจะเล่นงานพวกเขาพระเอกจึงตัดสินใจรีบเรียกจูดี้กลับขึ้นมาที่รถบรรทุกเพื่อหวังจะขับหัวรถลากคันนี้หนีออกไปก่อนที่เมืองนี้จะระเบิดแต่ทว่าไอ้พวกซอมบี้พวกนี้มันก็ยังไม่ยอมหยุดจึงทำให้พระเอกกับจูดี้ต้องร่วมมือกันจัดการฆ่าพวกซอมบี้พวกนี้จนมันตายในที่สุดซึ่งหลังที่พวกเขารีบซิ่งขับรถออกมาได้สักพักแต่ในขณะเดียวกันนั่นเองหลังที่ทางรัฐบาลสั่งให้พวกทหารนั้นบอมเมืองนี้ทิ้งซะและด้วยความแรงของระเบิดมันจึงทำให้รถบรรทุกที่พวกเขาขับมานั้นมันลอยกระเด็นไปหลายตลบ แต่ทว่าพวกเขาทั้งคู่ก็ยังโชคดีที่สามารถเอาชีวิตรอดจากแรงระเบิดในครั้งนี้ได้ และพวกเขาต่างก็ยังคงออกเดินเท้าเพื่อหาที่ปลอดภัยต่อไป และเท่านั้นยังไม่พอช่วงท้ายของหนังเรื่องนี้ก็ยังทิ้งท้ายเอาไว้อีกด้วยว่าสถานที่ต่อไปที่ทางรัฐบาลจะออกคำสั่งควบคุมโรคและกำจัดผู้คนที่สิ้นซากนั่นก็คือรัฐไอโอวาเมืองที่มีประชากรสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน คน และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้และอยากให้แอดทำหนังเรื่องไหนก็สามารถพูดคุยพิมพ์มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้ถ้าหากการสปอยมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นข้อมูลใดไปก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยหนังของผมก็อย่าลืมมีกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ